ครับสวัสดีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านลานบุญนะฮะ วันนี้เป็นวันดีที่ได้มาเปิดป้ายอย่างเป็นทางการนะฮะจะเห็นว่าที่นี่เนี่ยร่มรื่นแล้วเจ้าของบ้านคือคุณวิชานะฮะอยู่ไหนเนี่ยยังไม่มานะครับได้ให้บ้านนี้เป็นที่พักพำนักจิตใจทำกิจกรรมของผู้สูงอายุ หรือคนหนุ่มสาวก็จะมาก็ได้นะฮะโดยวันนี้เนี่ยก็เป็นพิธีที่จะเปิดป้ายบ้านลานบุญนี้อย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเรานับถอยหลังกันหน่อยนะ5 4 3 2 1เห็นไหมอันนี้เป็นการเปิดป้าย ศูนย์สูงวัยใส่ใจสุขภาพของบ้านดอนกระต่ายนะครับสุดยอด ที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ยเป็นต้นแบบของชุมชนผู้สูงอายุที่มีความรักสามัคคีมาก ก็คือผู้สูงอายุก็จะมีกิจกรรม มากมาย ที่ส่งเสริมไม่ให้เจ็บป่วยนะฮะ หมู่บ้านชุมชนแห่งนี้เนี่ยมีผู้สูงอายุอยู่ทั้งหมด100 กว่าคนนะฮะ100 กว่าคน แล้วก็มีผู้ที่นอนติดเตียงอยู่ประมาณ5 คนนะฮะตรงนี้เนี่ยบอกแล้วที่ผมบอกว่ามีเท่านี้เนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งไม่ดีอะไรนะแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่นี่เนี่ยได้รับการดูแลแม้กระทั่งอยู่ที่ไหนบ้านหลังไหนมีคนป่วยพิการติดเตียงมีผู้สูงอายุติดเตียงเนี่ยเขารู้หมดเลยนะฮะแล้วเขาก็จะมีอสมไปช่วยดูแลกันนะชมรมผู้สูงอายุที่นี่นอกจากจะมีการ เต้นแอโรบิกร่วมกันเป็นการประจำแล้วก็ยังมีทุกวันที่ขึ้น15 ค่ำหรือแรม15 ค่ำของเดือนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมร่วมกันที่บ้านที่ลานบุญที่ทางหลังที่เห็นอยู่นะนี่นะครับก็คือมีเรื่อง ตักบาตร สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็สนทนาธรรมกันนอกจากจะมีเรื่องแอโรบิกแล้วก็มีลำไม้พองมีเต้นบาร์สโลปมี เรื่องที่เขาเอาของในหมู่บ้านเนี่ยก็คือกระบวนการรีไซเคิลนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเขานำ สิ่งที่กลายเป็นขยะเนี่ยเอามาแยกแล้วมาใช้ประโยชน์กิจกรรมผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพที่นี่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมาก นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วไม่เจ็บป่วยแล้วนะแล้วคนที่เจ็บป่วยก็ มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วเนี่ย เขายังเอาคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยไปปรับปรุงสิ่งแวดล้อม เอาขยะที่แต่ละบ้าน จะต้องใส่ถุงไปทิ้งเนี่ยเป็นขยะเน่าเปื่อยอินทรีย์เนี่ยเอาหมักทำ EM ไว้ล้างห้องน้ำทำความสะอาดชุมชนนะแล้วก็มา ล้างส้วมไม่ส้วมตัน นี่ EM ในบ้านในชุมชนนะฮะทำเองแต่ละบ้านแล้วก็จะเดี๋ยวสักพักก็จะไปเห็นว่าในชุมชนนี้เขามีถังแยกไว้กลางชุมชนเลยนะถ้าตัวเองคิดว่า ไม่อยากเก็บไว้แล้วไม่อยากขายก็เอาไปหยอดไว้ผมก็อยากจะ ปรบมือให้กับทุกคนเลยที่มาวันนี้นะขอบคุณมาก อย่างที่เห็นนะครับว่าเนี่ยจากถุงอย่างนี้เนี่ย สามารถเอามาทำประโยชน์มากมายเป็นมะหวด นะ ทำเป็นมะหวดนะเป็นมะหวดที่ห้อย และจากกล่องนมที่ไม่มีประโยชน์เลย ก็ทำเป็นที่ใส่กระดาษทิชชูแบบนี้ จากกล่องนม UHT ที่มีมากมาย หรือมาทำเป็นตะกร้าใส่กระดาษทิชชูอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าผู้สูงอายุเราสามารถเอากล่องนมตรงนี้มาทำ เป็นที่ใส่ทิชชูแบบนี้ ตะกร้าทำเองนี่เป็นม่านนะ ยังเห็นเลยครับสุดยอดเลยนะแล้วก็ดอกไม้นี่อยู่ดูถุงพลาสติกสิครับ
ถุงพลาสติกแล้ว
ถุงพลาสติกที่ไม่เอาใช้แล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็น
คือ
ที่ก็
ขอเข้ามาแล้วมาทำ
จากการกระดาษ
มาพื้นค่ะ
มากระดาษที่ไม่ทิ้งด้านในนี่
ของร้าน
ส่วนใหญ่ก็จะเวลาถ่ายรูปที่เขา ใส่รูปข้างในแล้วทิ้งแล้วก็มาตัด ตามเพนกันทำเป็นแจกันเนี่ยดูสิครับ จากถุงพลาสติกเมื่อกี้เนี่ย ที่ดูมันเกะกะเป็นขยะมากมายเนี่ยนะ มาทำเป็นดอกไม้อย่างนี้เนี่ย สุดยอดชมรมผู้สูงอายุที่นี่นะฮะเนี่ยเราเห็นไหมครับเนี่ยอยากอันนี้อะไรรู้ไหมครับเนี่ยฝาน้ำทั้งหลายฝาขวดน้ำอัดลมน้ำเครื่องดื่มมาทำเป็นดอกไม้อย่างเงี้ยดูที่นี่ก็เป็นกระป๋องป๋องน้ำอัดลมน้ำเครื่องดื่มเป็นกระป๋องเนี่ย
ฝา ค่ะ
ดูที่นี่ก็ใส่โทรศัพท์
ค่ะ
เนี่ยดูที่ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย มะหวดที่ว่าเนี่ย สวยมาก
ค่ะ
ไว้ลมปลิวไปปลิวมาก็สวยนะ เห็นไหมครับเนี่ย แต่ละอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากเวลาที่ผู้สูงอายุ ท่านมาร่วมชุมนุมกัน ที่ศูนย์สุขภาพชุมชน ที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเนี่ยเขาจะเป็นที่สังสรรค์ที่ทำกิจกรรมหรือบางทีมาที่ลานบุญแห่งนี้เขาจะเอาของที่เหลือใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลาสติกเป็นขวดน้ำอัดลม ถุงนมอะไรต่างๆเนี่ยมาทำเป็นของที่มีค่านะฮะ ตั้งแต่หมวกที่ใส่โทรศัพท์ที่ใส่ผลไม้ตะกร้าใส่ผลไม้ตะกร้าใส่ของนะฮะแล้วดอกไม้เนี่ยอย่างเงี้ยฝาขวดน้ำอัดลมน้ำเครื่องดื่มทั้งหลายที่เป็นขยะเนี่ยก็มาทำเป็นดอกไม้อันนี้ถุงพลาสติกนี่ตะกร้าใส่ของโทรศัพท์ฝาชีนะฮะ ฉลอมตะกร้านะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้เราคนสมัยใหม่มักจะมองไม่ออกแล้วว่ามันมีอะไรซื้อแต่ของพลาสติกเนี่ยอย่างนี้เราเคยเห็นในตอนเด็กๆการถัก ตะกร้าอย่างนี้เนี่ยตะกร้าไม้ไผ่หวายเนี่ยไม่ใช่ทำง่ายๆนะแล้วก็ย่อทรงนี่ออกมา ครับอันนี้ก็อยากจะให้เห็นว่าการที่ผู้สูงอายุเรามารวมกันทำกิจกรรมเนี่ยนะ ก็จะกลายเป็นมีประโยชน์แทนที่จะ นอนอยู่กับบ้านติดเตียงเดี๋ยวจากเคยเดินได้ก็จะนอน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 ไปนอนมาลุกขึ้นมาไม่ไหวเดี๋ยวก็ติดเตียงก็ป่วยก็ตายก็ออกมาชุมนุมกันมานั่งสมาธิมาสวดมนต์มาแลกสนทนาธรรมมาพูดคุยอดีตที่ดีอนาคตที่สนุกสนานแล้วมาเล่าสู่กันฟังว่าสุขภาพเป็นไงไปช่วยคนอื่นยังไง แค่นั้นก็ดีแล้วแล้วยังเอาเวลาว่างเนี่ยมาจัดการขยะให้เป็นประโยชน์เหล่านี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เราไม่ค่อยเห็นในกรุงเทพแล้วแต่ว่านี่เป็นชุมชนแห่งหนึ่งที่รัฐร่วมสามัคคี อยู่ที่ทุ่งคุนะครับดอนกระต่ายน่าชื่นชมมากครับสุดยอด สุดยอด
สวยค่ะใส่สวยค่ะ
บอกเลยอยากให้นิ้วก้อยกระเดิกขึ้นมานะฮะมาเลย
ที่ท่านมาให้ความรู้ให้ความสุขของร่วมชุมชนร่วมรักสามัคคีนะคะผู้สูงอายุไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากการฝีมือที่มอบให้ท่านเป็นที่ระลึกนะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวใส่เป็นที่ระลึกเลย ครับนมัสการหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ก็ตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจจุดหนึ่งของชุมชนนะฮะ ก็โดยที่มีเจ้าของบ้านคือคุณวิชา ช่วยให้ใช้บ้านนี้ได้อย่างไม่คิดมูลค่าแล้วจัดอาหารการกินมาเลี้ยงดูกันทุกคนก็มีส่วนร่วมผู้สูงอายุมาร่วมทำบุญกันที่นี่นะฮะก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระที่นี่เป็นการประจำอยู่แล้วโดยเฉพาะในช่วงวันขึ้น15ค่ำ แรม14หรือ15ค่ำคือวันพระใหญ่2วันนี้ก็จะมีเชิญนิมนต์พระคุณเจ้านะฮะ พระสงฆ์มาบริเวณนี้ก็แล้วแต่จะ มีจำนวนกี่รูปเป็นครั้งคราวไปนะฮะ การที่คนเรานี่จะมีความสุขได้เนี่ยมันจะต้ององค์ประกอบอย่างน้อย3อ2ส1ฟก็คือ3อคือออาหารต้องกินให้ดีนะคืออาหารต้อง อย่าหวานอย่ามันอย่าเค็มอย่าเกินกินผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานนะ อันที่2คือ เรื่องของออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายที่ผมบอกนี่ก็คือรำกระบอง หรือออกกำลังกายจิตใจคือนั่งสมาธิ หรือว่าออกจะมีการแอโรบิกอย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนเดี๋ยวนี้ก็ถีบจักรยานอยู่กับที่หรือเดินนี่อันที่2อที่2ที่ต้องทำให้ได้แล้วอที่3คืออารมณ์นี่สำคัญมาก ถ้าอารมณ์แปรปรวน อารมณ์ที่มีปัญหาก็จะทำให้ซึมเศร้า แล้วก็ท้ายสุดก็คิดฆ่าตัวตายไม่อยากอยู่ชีวิตคุณภาพก็แย่ไปนะฮะอนี้ที่นี่มีข้อมูลนะฮะก็คืออารมณ์ คือมีการสวดมนต์ คือมีการทำบุญ มีการถือศีลมีการภาวนา แล้วก็จิตใจก็สว่างสงบ แล้วก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง นอกจากนี้ก็มีเรื่องเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต้องฝึกกันตลอดเวลาที่จะเอา ความสงบเหล่านี้ไปสู่ช่วยเหลือคนอื่นถ้าสังเกตว่าชุมชนอย่างนี้จะเป็นต้นแบบที่จะนำไปสู่การให้ผู้สูงอายุนี่มีสุขภาพที่ดีทั้งกายจิตและสังคมต่อไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงจุดกลางชุมชนนะครับ คือทุกวันเนี่ยชาวบ้านที่ในชุมชนแห่งนี้นะเขาก็จะเอาขยะที่ไม่ใช่ขยะอินทรีย์แต่ขยะอินทรีย์เขาจะไว้ที่บ้าน แล้วเขาก็จะหมักทำ EM เรียบร้อยแล้วทุกบ้านเป็นถังๆส่วนขยะที่รีไซเคิลได้เนี่ยเขาจะไม่ไปทิ้งที่ไหนถ้าเขาไม่เอาไว้ขายเนี่ยเขาก็จะมาวางรวมเป็นถุงๆตรงนี้ แล้วผู้นำชุมชนที่ดูแลตรงธนาคารขยะนี้เขาก็จะมาแยกให้อันนี้คือขวดแก้วนะฮะก็จะอยู่ในนี้นะเนี่ยเห็นไหมขวดแก้วเนี่ยจะแยกไว้เลยนะครับ เป็นขวดแก้วนะครับ แล้วอันนี้ก็จะแยกเป็นขวดพลาสติก แล้วนี่ก็คือกล่องที่จะเอาไปทำ หมวกทำรีไซเคิลทั้งหลายเนี่ยกล่องเครื่อง UHT ทั้งหลายก็จะใส่แยกไว้ แล้วของที่เป็นเครื่องไฟฟ้าแยกไว้ที่มีพิษก็แยกไว้ไว้ทำลายกระดาษ นะกระดาษแล้วก็ส่วนเหล็ก ก็จะมาวางแยกตรงนี้เลยแทนที่จะต้องให้เอารถขยะมาขนไปไม่ต้องเลยมาวางไว้เดี๋ยวมีคนมาแยกให้แล้วตรงนี้ก็คือขยะที่เขาคิดว่าจะเอาไปสามารถเอาไปทำพวก กระดาษที่รีไซเคิลได้เป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าเราเนี่ยอยู่ในชุมชนแห่งนี้เนี่ย ถ้าทุกคนช่วยกันอย่างเป็นระบบเนี่ยไม่ใช่เอาขยะอินทรีย์ผสมขยะรีไซเคิลทุกอย่างผูกเลยรถขยะขนไปก็ต้องเอาไปเผาไปกลบ แต่แยกอย่างนี้เราทำประโยชน์ได้ขยะกระดาษก็ขายได้ขวดแก้วก็ขายได้พลาสติกก็ขายได้หรือบางอย่างเอาไปทำรีไซเคิลทำหมวกทำเสื้อผ้า ทางชมรมผู้สูงอายุก็จะมา เอาจากตรงนี้ไปทำเป็นประโยชน์ต่อไปนะอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆดูแล้วเหมือนกับโอ้เหมือนกับมาเอาอะไรมากองนี่ไว้ไม่ใช่เลยนะทุกเช้าขยะมาวางก็วางไว้แล้วก็จะมีเวรคนเวรยามโดยเฉพาะคุณจรัญเนี่ยเป็นจิตอาสาสุดยอดเลยผู้นำชุมชนก็จะไปแยกขยะตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ในการที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและทำสิ่งแวดล้อมให้มาเป็นประโยชน์ในวิถีชีวิตประจำวัน เช่นเราจะเห็นเลยนะฮะว่าขณะนี้เนี่ยคนชุมชนเนี่ยเขาจะไม่มีขยะอินทรีย์เหลือให้รถมาขนเลยนะแทบไม่มีเลยนะ อย่างเช่นถ้าเขามีเปลือกมังคุด เขาก็จะเปลือกมังคุดไปหมัก กับ EM นะฮะเนี่ยเปลือกมังคุดหมักออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ครับ หมักอยู่ในถังนะฮะกับเอา EM ใส่ไปหรือว่าเขามีเปลือกสับปะรด ก็เปลือกสับปะรดหมักมะเขือมะเฟืองอันนี้มะเฟืองนะอันนี้ก็เป็นเปลือกสับปะรดกับกากน้ำตาล นี่น้ำซาวข้าว น้ำส้มแขกน้ำผลไม้รวม สมุนไพร สะเดาขี้เหล็กซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาหมักมาแล้วเนี่ยนอกจากทำ EM หมักแล้วเพื่อประโยชน์ในการกำจัดขยะและทำความสะอาดแล้วบางอย่างยังฆ่าแมลงได้ด้วยอย่างเช่นเขาเอาสะเดานะมาหมักอันนี้สะเดากับขี้เหล็กหมักแล้วก็ไปพ่น ปลูกผักแมลงก็จะไม่มากินนะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นน้ำที่มาจากถังนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ โดยมีเขาใช้น้ำตาลกากน้ำตาลนะฮะ เนี่ยกากน้ำตาลผสมอยู่นะฮะแล้วก็มีพวก น้ำตาลแล้ว EM แล้วก็พวกสารอินทรีย์ที่ ทุกอย่างใส่ลงไปได้หมด ก็จะมีน้ำออกมานี่น้ำที่ออกมานี่เป็นน้ำ EM ที่สุดยอดนะฮะ แล้วถ้าเป็นของที่หมักเสร็จแล้ว จนบางที่ก็จะมีถุงดึงมาประมาณ15 วันดึงมาเป็นกากก็เอามาใส่ลงในถังนี้ถังเหล่านี้ก็มีไม้เศษผักเศษอินทรีย์พืชวัสดุ อย่างเงี้ย4 เดือนใช่ไหมครับเนี่ย4 เดือนนี้ก็เป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเป็นดินไปแล้วนะฮะอันนี้ประมาณ1 เดือน2 เดือนใช่ไหม ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ค่อยๆไถลงมาแล้วท้ายสุดของอย่างนี้เนี่ยแทนที่จะเป็นขยะที่ต้องเอาไปฝังกบ เอาไปเผา สร้างมลภาวะก็เอามาใช้ประโยชน์ ตรงนี้เป็นที่สาธารณประโยชน์เพราะว่าเป็นข้างคลองซึ่งงอกขึ้นมาใหม่นะฮะชาวบ้านก็เลยใช้ประโยชน์นี้ในการที่จะเป็นสวนสาธิตในการเรียนรู้ปลูกพืชผักผลไม้ที่เป็น อาหารและเป็นยาจะสังเกตได้ว่าเขาได้ปลูกหลายๆอย่างโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้านะข้างๆนี้ถ้าเราดูมองไปข้างๆนี้ก็คือข่านะฮะ แล้วที่น่าชื่นใจก็คือเขาได้ปลูกมะขามแขกไว้ด้วยนะฮะใบมะขามแขกเนี่ยต้องฝักได้ใช้ประโยชน์มากมายนะฮะอันนี้เป็นมันสำปะหลังนะฮะแล้วก็นี่เป็นต้นข่า มันเนี่ย มีหลายพันนะมันอีกประเภทหนึ่งคือมันกินใบนะอันนี้เป็นมัน กินลูกนะครับแต่ว่ามีพันธุ์ผักหลายอย่างที่เป็นมันกินใบเดี๋ยวผมจะได้เอามามอบให้นะซึ่งที่บ้านผมกินมาเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วปลูกแล้วเอายอดมาผัดกินอร่อยมากผัดมันกินใบนะครับก็ตรงนี้เป็นชุมชนตัวอย่างหนึ่งเทพแม้กระทั่งที่ข้างคลองสาธารณะก็ยังมาใช้ประโยชน์อย่างนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ก็สุดยอดนะครับ